ชื่อว่าทำสมาธิภาวนาได้ทุกวัน ทุกคืน ทั้งยืนทั้งเดิน ทั้งนั่ง ทั้งนอน ทุกอิริยาบถ ภาวนาอยู่ตลอดกาล เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย เห็นความยึดมั่นถือมั่น ที่ไม่ปล่อยไม่วางเป็นก้อนทุกข์ ก้อนทุกข์อยู่ในตัวในใจ จิตใจก็ได้ชื่อว่า เห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติ แจ้งว่ามันไม่เที่ยง แจ้งว่ามันเป็นทุกข์ แจ้งว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา จิตไม่ต้องไปยึดถือ มันอยู่ที่ไหน ก็ให้อยู่ที่นั่น ตามรู้แจ้งเห็นจริงด้วยปัญญา ด้วยวิชา เลิกละ ปลดปล่อยอยู่ในดวงจิตดวงใจนั้น ให้ได้ตลอดเวลา กำลังที่ภาวนาอยู่ ก็มีกำลัง มีความสามารถ มีความอาจหาญ มีความตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติ เป็นการเอาจริงเอาจังภายในจิตใจของตนนั้น ได้ตลอดไป จิตใจก็ได้ความรู้ความเข้าใจ อันถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เรียกว่า เจริญภาวนาไม่ท้อถอย ทำไปปฏิบัติไป รวมจิตใจของตนไป สิ่งใดไม่รู้ มันก็ค่อยรู้ขึ้นมา สิ่งใดไม่เข้าใจ มันก็ค่อยเข้าใจขึ้นมา สิ่งใดยังไม่แจ้ง มันก็ค่อยแจ้งขึ้นมา เพราะมันมีหลักตั้งมั่นลงไปในกาย วาจาจิตนั่นแหละ นี่แหละ ผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ในทางพุทธศาสนา จงให้มีความเพียรความหมั่น ขยันขันแข็ง ในข้อวัดปฏิบัติ เพราะว่า ความเพียรเป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญ ความเพียรคือความไม่ท้อแท้ในดวงใจ ความไม่ท้อถอย ผู้มีความเพียรย่อมสำเร็จได้ มีความเพียรจะต้องมีปัญญา มีวิชาความรู้ ก็คือความตั้งใจดวงเดียวนี่แหละให้ได้ เมื่อตั้งใจได้ มันก็ได้หมดทุกอย่าง มันอยู่ที่ความตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นตั้งใจไม่ให้หลงไหล ไปกับเรื่องใดๆทั้งนั้น นอกจากจิตใจดวงที่รู้อยู่ มีอยู่ภายในนี้ ทั้งหมดทั้งมวล ออกไปทั้งหมดนั่นแหละ ไม่เที่ยงทางโลก ทั้งรูปนามกายใจของเราก็ไม่เที่ยง ของเขาก็ไม่เที่ยง ท้องฟ้าอากาศอะไร มันก็ไม่เที่ยงทั้งหมด ต้องมาตั้งมั่นอยู่ในจิตใจ ดวงที่มีความรู้อยู่ ตรงนี้ก็ชำระกิเลส ราคะ โทสะโมหะ จนหมดสิ้นไป จึงจะเที่ยงแท้แน่นอน ถ้ากิเลสเหล่านี้ ยังดองอยู่ในสันดาน มันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งนั้น นอกจากนี้ ออกไปไม่เที่ยง นอกจากจิตใจดวงที่รู้อยู่ เป็นทุกข์ทั้งนั้น นอกจากจิตใจดวงนี้ออกไป ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรไปยึดเอาถือเอาอะไรเข้ามาอีก สิ่งใด เมื่อมันเกิดขึ้นได้ มันก็ตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป เป็นอยู่อย่างนี้ ให้รู้ให้เข้าใจอยู่ในจิตใจ ของผู้ปฏิบัติอย่างนี้ตลอดเวลา สติความระลึกได้ สมาธิจิตตั้งมั่น ปัญญาความรอบรู้ ในกองสังขาร ให้มีในจิตใจของตนได้อยู่ตลอดเวลา ศีลก็หมายถึง ปกติกายวาจา สมาธิก็จิตใจอันผู้รู้ ผู้เห็น มีอยู่ภายในนี่แหละ ให้ตั้งมั่น ตั้งมั่นตั้งไว้อยู่ทุกเวลา ไม่ยอมให้ล้มลุกคลุกคลานไปตามอำนาจกิเลสตัณหา มานะทิฏฐิ ปัญญามันก็เกิดขึ้นที่นั่น ญาณมันก็เกิดขึ้นที่นั่น มันไม่ได้มาจากที่อื่น จึงให้พากันลุกขึ้นยืนหยัด ต่อสู้กิเลสในหัวใจของตนให้ได้ ให้ได้ไปทีละน้อยๆ หรือจะยกกำลังความสามารถอาจหาญ ทุ่มเทเลิกละ ปลดปล่อยตัดถอนทีเดียวก็ได้ เมื่อกำลังไม่พอ ก็เรียกว่า เลิกละไปทีละน้อยๆ ไม่ยอมให้กิเลสตัณหา เข้ามาทำบ้านทำเมือง อยู่ในใจ เพียรละออกไป เพียรวางออกไป มีสติอยู่ในใจ มีสมาธิอยู่ในใจ มีปัญญาอยู่ในหัวใจ เมื่อจิตใจดวงนี้ ตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ก็ย่อมเจริญก้าวหน้า คือไม่หลงไม่ลืม ตั้งใจประกอบกระทำอยู่อย่างนี้ ให้ได้ตลอดเวลา นี่แหละ เราท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายก็ดี ท่านภาวนาละกิเลสในใจของท่าน ให้เบาบางหมดสิ้นไป เราท่านทั้งหลาย ก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติบูชาภาวนา ละกิเลสในจิตในใจของเรา ให้เบาบางลงไป ให้มันหมดสิ้นไป ก็จะมีแต่ความสุข ความเจริญ ในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมา ก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยวาทธรรมของหลวงปู่สิมพุทธาจาโร ในวันหนึ่ง เดือนหนึ่ง ปีหนึ่ง เราไม่ควรประมาท นั่งที่ไหน ก็ตั้งใจภาวนาในที่นั้น ยืนอยู่ที่ไหน ก็ตั้งใจภาวนาในที่ยืน เดินไปไหน ก็ให้ตั้งใจภาวนาในที่เดินไปนั้น แม้กระทั่ง เรานอนแล้ว แต่ยังไม่หลับ ก็ให้น้อมเอาดวงใจ เอาใจของเราให้หยุด ให้อยู่ ให้สงบ ระงับได้ทั้งนั้น และเป็นการดี จึงให้ชื่อว่า การภาวนา ในทางพุทธศาสนา เราต้องตั้งใจประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น คนอื่นที่จะมาช่วยได้จริงๆนั้น มันก็ห่างไกลอยู่ ตัวเรานี่แหละ พึ่งตัวเราเอง พระพุทธองค์ ท่านตรัสสอนไว้ว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน จะคิดพึ่งคนอื่น มาภาวนาให้ไม่ได้ เราต้องภาวนาเอง แก้ไขจิตใจเราเอง มนุษย์เกิดมา ไม่ใช่จะมีแต่คนรักกัน คนชังกัน คนหาข้อที่ทำลายชีวิตของเราก็มีอยู่ แต่เราไม่รู้ คนเกลียดคนชังก็มี คนรักนั้นมีน้อย คนชังนั้นมีมาก คนโบราณจึงแต่งคำสอนใจไว้ว่า คนที่มีความรักนั้น มีเท่าผืนหนัง เหมือนหนังวัวหนังควาย มันมีจำกัด แต่ว่าคนชังนั้น มีเท่าผืนเสื่อ คนชังมันมีได้เต็มโลก มันมากกว่าคนรัก ฉะนั้น อย่าไปหลงคนรัก อย่าไปหลงอารมณ์กิเลส คนชังคนคอยเบียดเบียนมาก แต่คนเขาไม่บอกไม่รู้ เพราะบอกให้รู้ มันก็ไม่พอใจของคน แต่ว่าคนที่ชอบคอพอใจกันทั้งนั้น คนหนึ่งสองคน ก็รู้มาบอกว่า ข้าพเจ้าเคารพนับถือท่าน แต่คนชังเขาไม่บอก โน่นล่ะ ถึงฆ่ากันตายกลางถนนหนทาง เป็นศพไปแล้ว แก้ไม่ได้ อันนี้เขาจึงแต่งคำกลอนว่า คนรักมีเท่าผืนหนัง คือน้อยนิดเดียวนะ คนชังเท่าผืนเสื่อสาด คนชังมันเห็นได้เต็มโลก คนทางโลกมาก คนรักคนชอบพอใจมันน้อย คนชังมันมาก คือเป็นการเตือนใจของทุกคนนั่นเอง